สวัสดีค่ะธาตุลมหรือผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์ ราศีเมถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ สำหรับการอ่านไพ่ค่ะ จะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมค่ะ พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ไพ่ของ Wheel of Fortune เข้ามาแล้วค่ะ ไพ่ของความโชคดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีค่ะ ก่อนหน้านี้ใครที่มีอุปสรรคมีปัญหา สิ่งที่รอคอยก็รู้สึกว่าไม่สมหวังนะคะ รู้สึกว่าหยุดนิ่งหยุดชะงักไปหมดเลยค่ะ ก็นับจากนี้ไปนะคะ อาจจะเป็น ครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ เพราะ Wheel of Fortune ที่กลับหัวก็คือยังคงต้องรออย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเข้ามาแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้รับข่าวดี แต่ว่าก็ยังแบบ ยังไขว่คว้าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าได้ยินมาแล้วนะคะ แต่จับต้องยังไม่ได้ แต่หลังจากนี้ไปอะค่ะนะคะ หนึ่งสัปดาห์ถึงสิบวันหลังจาก หลังจาก เอ่อ ต้นเดือนของเดือนมิถุนายนนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีค่ะ อะไรที่หยุดนิ่งก็จะได้ไปต่อนะคะ อย่างเช่นการเดินทาง การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การ ขยับเขยื้อนไปข้างหน้าค่ะ โชคฟุกๆในเรื่องของการเงินการงานนะคะ การเดินทาง แล้วก็เรื่องของหัวใจที่เราจะมีการ เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ การพบกับทางออกนะคะ บางท่านนะคะ ต้องรอคอยมากๆเลยนะคะ สิ่งที่คิดนะคะ อาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะ ทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ บางท่านอาจจะผูกมัดตัวเองด้วยพันธะภาระหน้าที่เยอะแยะไปหมดเลย มันเป็นบททดสอบของมนุษย์ค่ะ ข่าวดีที่เข้ามาแต่ต้องอดทนและรอคอย มันเป็นอะไรที่ทรมานนะคะ แต่เป็นการทรมานเพื่อให้คุณเคยชินและปรับตัว เพื่อลดความเสี่ยงนั่นเองค่ะ สิ่งที่จะได้มามันต้องแลกไปด้วย ทีเนี้ย ถ้ารีบไปอาจจะเสียโอกาสที่ดีก็ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางท่านอาจจะเหมือนมีโอกาสแต่ยังไม่ตัดสินที่ทำอะไรค่ะ ครึ่งเดือนหลังไปอาจจะมีเรื่องของการตัดสินแล้วก็การไปต่อในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คิดไว้นะคะ บางท่านอาจจะมี เขาเรียกว่ามีเอ่อ มีความสามารถแต่ขาดโอกาสอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ หรือบางท่านสิ่งที่คิดก็ต้องอดทนและรอคอยค่ะ ช่วงที่เครียดก็ต้องเครียดนะคะ แต่ช่วงที่ควรลงมือทำก็ต้องลงมือทำอะค่ะ ไพ่ของแฮงแมนกำลังมาบอกว่านี่คือบททดสอบของมนุษย์ ทุกอย่างค่ะ มันอาจจะไม่ได้ดังใจ แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างอึดอัด ด้วยความแตกต่าง ด้วย สิ่งที่คิดอาจจะไม่เป็นดังหวัง หรือว่าการเรียกร้องมากจนเกินไปจากความผูกพันเป็นเรื่องของความผูกมัดนะคะ มีเรื่องราวที่ จบลงนะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันย้อนเวลากลับไปแก้ไขไม่ได้ และไม่รู้ด้วยว่าสิ่งที่ทำได้เนี่ยมันจะดีกว่าเดิมไหมอย่างเงี้ยค่ะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เจ้าชะตารู้สึกว่า มันจะเติบโตในทิศทางไหน แต่คุณก็พยายามที่จะประคับประคองสิ่งที่มีอยู่เหลืออยู่ไม่ให้มันพังไปทั้งหมด สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเรื่องราวที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้น เรื่องราวที่จบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจอะค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ เจ้าชะตากับคนรักอาจจะต้องแยกกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ หรือว่าจะต้องอยู่ห่างไกลกันนะคะ ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความกังวลใจ และจะต้องอดทนและรอคอยเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คาดคิดอาจจะไม่เป็นดังหวังนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากไปอยากทำเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ ไพ่บอกว่า ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องหยุดในการกระทำทั้งหมด แล้วก็ทบทวนอยู่กับตัวเองอะค่ะ ลองสันโดษสักพักหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวคุณจะปรับตัว แล้วก็พบกับทางออกที่ดี แล้วก็จะมีข่าวดีเข้ามานั่นเองค่ะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีเมถุนมีต่อราศีเมถุนบ้างนะคะ ราศีเมถุนนะคะ อ่า กุมตุลนะคะ ธาตุลมขออภัยค่ะ คนรักของธาตุลมนะคะ เป็นไงบ้างคะ บางท่านอาจจะดีลอยู่กับพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือว่ามีคนรักก็เหมือนไม่มีค่ะ เราไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ทีเนี้ยไพ่ของเก้าเหรียญนะคะ เขายังรักยังรอคุณอยู่อะค่ะ คุณคือคนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ อยากทำสิ่งต่างๆร่วมกันนะคะ แต่เหตุการณ์บางอย่างนะคะที่ทำให้เราอะค่ะไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันทะเลาะกันหรืออยากจะเอาชนะซึ่งกันและกันเนี่ย มันทำให้เขาสับสนนะคะ ความจริงบางอย่างนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยทำให้เราไม่คุยกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นเขาอาจจะไม่แก้ตัวนะคะ นิ่งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่พูดถึงเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่อธิบายเหตุผล มาวันนี้ค่ะ เขาบอกว่า เขารู้ใจของตัวเองแล้วค่ะ ว่าการที่นิ่งและไม่พูดเงียบไปเนี่ย มันไม่ได้ทำให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นนะคะ เขารักคุณนะคะ และเขากำลังจะเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง การเรียกร้องสิทธิ์หรือการพูดความจริง การพิสูจน์ตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้ไปต่อค่ะ เขารักคุณนะคะแม่หมอมองว่าเขากำลังจะพยายามกลับเข้ามาเพื่ออธิบายเหตุผลหรือว่าพิสูจน์ความจริง พิสูจน์ตัวตนของเขาอะค่ะ และขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะคะ เขารักคุณค่ะ แล้วก็ครั้งนี้แม่หมอมองว่าเขาเริ่มจริงจังค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์ คือการอยากกลับมาใช้ชีวิตร่วมกัน แพลนเรื่องของอนาคต การอยากที่จะแต่งงานนะคะ การอยากที่จะสร้างสิ่งดีๆร่วมกันที่มันเป็นอะไรที่เป็นความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนมิถุนายนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของธาตุลมกับคนรักจะเป็นไงบ้างค่ะ ความไม่สบายใจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ปัญหาจะจบลงและก็คลี่คลายในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเองค่ะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังค่ะ อย่า อย่านำคำตัดสินของตัวเองแล้วก็ผู้อื่น เข้ามาเป็น เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตนะคะ ก็อยู่กับตัวเองก็ให้ระมัดระวังเรื่องของความคิดนะคะ ช่วงนี้มีหลายๆอย่างที่เป็นความกังวลใจ หงุดหงิดน่ารำคาญใจหรือว่า เอ่อ ทำให้คุณไม่สบายใจค่ะ จากเพื่อนผู้ร่วมงานคนรอบข้างนะคะ ความคิดของตัวคุณเอง แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างมีบทบาทต่อเจ้าชะตามากๆนะคะ มีสิ่งที่จะต้องเลือกและตัดสินใจอะค่ะ ระหว่างความจริงและความกลัว ช่วงนี้อาจจะคิดไปเองระแวงไปเองนะคะ เรื่องของการตัดสินของคนรอบข้างค่ะ แม้กระทั่งความคิดของตัวเองด้วย ความสัมพันธ์นะคะที่มาถึงจุดอิ่มตัวค่ะ ที่คุณแล้วก็คนรักจะต้องรีบจัดการเปลี่ยนแปลงและแก้ไข ดูเหมือนการตัดสินใจครั้งนี้ค่ะ ต้องใช้เหตุผลเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณและความสัมพันธ์นี้ไปตลอดเลย ใครที่รอคอยสิ่งใดอยู่ คุณจะได้รับข่าวดีจากสิ่งนั้นนะคะ ข่าวดีจากทางไกลนะคะ ข่าวดีจากหน้าที่การงาน หุ้นส่วน ข่าวดีจากคนรักค่ะ ที่เขาจะนำสิ่งดีๆมาให้ หรือว่าทำให้คุณสบายใจมากขึ้น หรืออาจจะเป็นการที่เขาขอโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ อาจจะทำให้คุณกังวลสับสนคิดมากว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดีนะคะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ เสียงหัวใจของคุณแล้วก็เหตุผล การมีเป้าหมายที่ชัดเจนในอนาคตค่ะ จะทำให้คุณคิดถูกทำถูกมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังตัดกันไม่ขาดค่ะ แต่อาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้อง ปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเป็นการตัดสินใจค่ะ แต่สุดท้ายแล้วความสบายใจหรือว่าทางออกที่ดีของความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องของการงานการเงิน หรือว่าเรื่องของบุตรบริวารนะคะ อะไรต่างๆที่คุณมีความกังวลใจค่ะ จะพบกับทางออกและคำตอบที่ดีนะคะ ความสุขและความมั่นคงการได้รับชัยชนะค่ะ กำลังจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะ เป็นพลังงานที่ เข้ามาแบบเป็นพลังงานของจักรวาลนะคะ ตอนนี้แม่หมอมองว่าคุณมีพลังงานที่ที่เยอะมาก และต้องการแรงกระตุ้นสักหน่อยอะค่ะ เพื่อที่จะได้ไปต่อ ขอข้อความจากคนรักของธาตุลมด้วยนะคะ ในปักนี้ค่ะ คนรักนะคะ อาจจะเข้ามาหยิบยื่นโอกาสหรือว่าความช่วยเหลือให้กับคุณค่ะ อาจจะได้ของขวัญรางวัลโบนัสนะคะ อะไรที่ฟุกๆและดีต่อใจค่ะ เพื่อทดแทนในสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณ วันนั้นเขาอาจจะทิ้งคุณไปนะคะ แต่วันนี้เขาจะกลับเข้ามาค่ะ เพื่อขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ บางท่านที่บล็อกกันอยู่นะคะ หรือไม่คุยกันนะคะ ในปากนี้นะคะ คนรักจะกลับเข้ามาแล้วเคลียร์ใจค่ะ เขารักคุณและจะยอมทุกอย่างนะคะ ขอแค่มีคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณคือทุกอย่างในชีวิตของเขานะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่มีความหวังหรือความหวังมันจะลิบหลี่ค่ะ แต่เขา ก็ยังมีความหวังอยู่เสมอนะคะ เขาต้องการโอกาสจากคุณค่ะ ในปากนี้นะคะ ธาตุลมจะได้รับการเยียวยา ได้รับกำลังใจที่ดี แล้วก็มีความหวังครั้งใหม่เกิดขึ้นค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับธาตุลมด้วยนะคะ รักแท้ที่ยืนยาวค่ะ เลือกด้วยหัวใจหวนคืนสู่สุขภาพที่ดี การกลับมาครั้งนี้นะคะ ก็คือเพราะว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนั่นเอง เขาเป็นคนของคุณค่ะ ไพ่หมายเลขหกก็คือ ดาวศุกร์นั่นเองอะนะคะ หรือว่าความสุขอะค่ะ สิ่งดีๆที่ทำไว้จะได้รับกลับมาค่ะ อย่างเช่นนะคะ เงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างคาดไม่ คาดไม่คิด คาดไม่ถึงนะคะ หรือว่าการ ยืมอย่างชาญฉลาดและการจ่ายหนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าใครที่มีแพลนในเรื่องของการ สิ่งที่คิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ ได้รับข่าวดีก็คือเงินกระแสการเงินที่เข้ามา หรือว่าการที่คิดว่าจะไป หยิบยืมนะคะ การที่เกี่ยวข้องกับ สถาบันการเงินอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะสามารถที่จะทำได้สำเร็จนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งการที่ ติดขัดนะคะ ในเรื่องของการที่จะต้องจ่ายหนี้หรืออะไรใดๆก็ตาม แม่หมอมองว่ามีข่าวดีเข้ามาและสะพัดคล่องมากขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องของความรักนะคะ เป็นการตอบแทนในความดีของคุณค่ะ ก็คือเขากลับมาเพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีค่ะ และช่วงนี้นะคะ ให้คุณนะคะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ คุณจะสามารถจัดการได้ โอกาสมาแล้วให้คว้าเอาไว้นะคะ แล้วทำอย่างดีที่สุดค่ะ ในเรื่องของหัวใจค่ะ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้นะคะ ความโชคดีเข้ามา สู่เจ้าชะตาแล้วค่ะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ ชีวิตกำลังจะไปต่อในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ หลังจากนี้นะคะ อย่ากังวลกับภาพลวงตาหรือว่าอยู่กับภาพลวงตาให้มากจนเกินไป แต่ว่าให้คุณนะคะจงเผชิญ เผชิญกับความจริงนะคะ กำลังจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ไพ่บอกว่าจงเปิดใจแล้วก็ตั้งตารอคอยปาฏิหาริย์นะคะ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แล้วก็อย่ากลัวด้วย คุณกำลังจะมีข่าวดีค่ะ จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือแม้กระทั่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นเรื่องของการตั้งครรภ์ การมีบุตรนะคะ การ โยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การเดินทางได้ด้วยค่ะ หรือแม้กระทั่งการโยก การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะคะ ก็หมายถึงการก้าวสู่จุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งอะค่ะ และสิ่งที่สำคัญไพ่บอกว่าจงรู้ว่าเด็กๆอะค่ะจะได้รับการปกป้องนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับธาตุลมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดนะคะ มาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ พลังงานตัวตนหลักของคนโสดธาตุลมนะคะ ช่วงนี้ค่ะ มีความกังวลสับสนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองหน่อยนะคะ อย่านำคำตัดสินของผู้อื่นหรือแม้กระทั่งตัวเองเข้ามา อย่างเงี้ยค่ะ กระทบจิตใจนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ความเหงานะคะ แล้วก็ความคิดอาจจะทำให้คิดมากกังวลใจ อยากมีใครสักคนแต่ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ มีเรื่องที่คุณนะคะ เก็บไว้ในใจอยู่คนเดียวนะคะ อยากมีเพื่อน อยากมีคู่รักคู่ชีวิต อยากมีที่ปรึกษา ช่วงนี้ค่ะ ค่อนข้างอ่อนโยน เซนซิทีฟ เพราะฉะนั้นระมัดระวังอารมณ์ที่เราเหมือนกับว่าอาจจะทำให้คุณไขว้เขวค่ะ เพราะฉะนั้นหนักแน่นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อยู่กับความจริงอะค่ะ อย่าไปคิดมาก อย่าคิดอะไรก่อนหน้านะคะ ล่วงหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ แม่หมอมองว่าเป็นความรักที่เข้ามาแบบที่ แบบที่ฉาบฉวยนะ อาจจะเจอด้วยความบังเอิญ จากกิจกรรมใหม่ๆ จากการเรียนนะคะ จากเพื่อนผู้ร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการ เอ่อ การแนะนำได้ด้วยนะคะ แต่ดูเหมือนหลายๆอย่างมันเหมือนไม่ได้แบบรีบร้อนอะไรอะค่ะ เป็นกัลยาณมิตรใหม่ๆที่คุณค่อนข้างจะใจเย็นมากๆเลยนะคะ หรือบางท่านนะคะอาจจะกังวลสับสนในการที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะยังยึดติดอยู่กับอดีตก็ได้ ยังไม่พร้อมจะเปิดใจ คนโสดอะค่ะ คุณกำลังจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้คุณสบายใจ แต่ว่าตอนเนี้ยใจของคุณความคิดของคุณต่างหากอะค่ะ ที่ ที่ทำให้เกิดความสับสน แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ อย่ายึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ ละทิ้งความเชื่อเดิมๆออกไปนะคะ แล้วก้าวไปข้างหน้าค่ะมาดูกันค่ะว่าในเดือนมิถุนายนนะคะ แนวโน้มของคนโสดธาตุลมจะเป็นไงบ้างค่ะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ ดูเหมือนไม่สบายใจเลยนะคะ ช่วงนี้น่าจะโฟกัสในเรื่องของ การงานการเงินนะคะ ความมั่นคงของชีวิต แล้วก็ครอบครัวมากกว่าเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจค่ะ ถามว่าอยากมีใหม่ไหมนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ไหม ก็อยากมีนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ อ่า อะไรที่ตอบโจทย์สำหรับคุณจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นความรักช่วงนี้อาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจและวุ่นวายใจ อาจจะเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ ผู้ใหญ่หรือครอบครัวไม่เห็นด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่ามากๆ หรือไม่ก็เป็นความรักที่มีความแตกต่างค่ะ ในด้านของอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ ความแตกต่างต่างๆค่ะ ที่อาจจะทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะไปเหนื่อยในด้านของการงานการเงินก่อนดีกว่าค่ะ เป็นอิสระไปก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักนะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ ไพ่บอกว่าอาจจะต้องมีปัญหาแล้วก็ไม่สบายใจอะค่ะ อาจจะไปเจอกับคนที่เขา มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หรือไม่บางท่านนะคะ อาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของของความรักมาแล้วก็เลยกลัวที่จะเปิดใจ หรือบางท่านอาจจะมีคนเก่ากลับเข้ามาใหม่ได้ด้วยนะคะ ไปโฟกัสหน้าที่การงานก่อนค่ะ ความรักที่เข้ามาช่วงจังหวะนี้แม่หมอมองว่า ยังไม่ชัดเจนนะคะ หลีกเลี่ยงก่อนดีกว่า มีโอกาสเป็น ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ กุมเมถุนตุลมังกรพฤษภกันนะคะ หรือไม่คนที่เขามีเสน่ห์ค่ะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือไม่ก็เป็น เอ่อ ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ ทีเนี้ย The High Priestess เนี่ย ถ้าตัวเราเองเนี่ยสับสนและไม่มั่นใจในตัวเองก็คือไม่ชัดเจนในตัวเองก็กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาณจังหวะนี้ก็คือไม่ได้ชัดเจนเลยอะค่ะ คนโสดก็โสดไปก่อนนะคะ ช่วงนี้แล้วก็ จัดการในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ศึกษาคนใหม่ๆด้วยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาแตกต่างกับคุณมากไหมนะ อย่าพยายามฝืนนะคะ ติดกระดุมเม็ดแรกผิดก็ผิดไปเลยนะคะ แล้วก็ดูด้วยว่าเขาเข้ามาในแบบไหนเขาชัดเจนหรือไม่ค่ะ ก็ไปโฟกัสไปเหนื่อยไป ทุ่มเทให้กับเรื่องของหน้าที่การงานการเงินดีกว่านะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยค่ะ อย่ายึดติดอยู่กับเรื่องราวในอดีตนะคะ คนในอดีตหรือว่ากังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ จงให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ ถ้าไม่งั้นน่ะเดี๋ยวคุณจะสูญเสียโอกาสที่ดี สนุกกับทุกอย่างที่คุณทำอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในการทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมๆกัน มีตัวเลือกที่ดีกว่าค่ะ เพียงแค่คุณมองเห็นสิ่งต่างๆไม่ชัดเจน หรือว่าการพยายามหนีจากความจริง ในเรื่องของความรักนะคะ จะมีเข้ามานะ แต่มีโอกาสในเรื่องของ อาจจะเป็นคนเก่าที่กลับเข้ามา หรือไม่ก็เราอาจจะไปตกหลุมรักใครสักคนนึงอะค่ะ อย่ายอมแพ้นะคะ ไพ่บอกว่า การตกหลุมรักหรือว่าการทำผิดต่อใครสักคนเนี่ยค่ะ การให้อภัยหรือการแก้ปัญหา อย่ายอมแพ้คุณยังรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ ก็ มีทั้งเรื่องของการที่ ออกมาจากพลังงานลบๆ และการกลับไปแก้ไขปัญหาค่ะ ใครที่มีคดี เขาเรียกว่ามี เอ่อ มีปัญหากับสิ่งเก่าๆเดิมๆ แล้วเราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ก็ลองเปลี่ยนแปลงแก้ไขดูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าการไปข้างหน้ามันจะดีกว่า การกลับมาพยายามอะค่ะ ก็จงอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ จงตั้งตาคอยปาฏิหาริย์นะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ความรักครั้งใหม่ค่ะ การเดินทางได้ด้วยการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ความคิดริเริ่มนะคะ จุดประกายตัวเอง จงรู้ว่าเด็กๆจะได้รับการปกป้อง เชื่อในสัญชาตญาณของคุณเองนะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น ทางนี้อะค่ะ ต้องระมัดระวังสำหรับคนโสดนะคะ คุณอาจจะเจอความรักที่ปุบปับฉับพลัน หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์โดยบังเอิญอย่างเงี้ยค่ะ ก็ป้องกันด้วยนะคะ ระมัดระวังตัวเองให้ดีค่ะ แต่บางท่านที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ การที่เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย คุณก็ต้องแบบเข้มแข็งอะค่ะ เป็นผู้นำ แล้วก็ เอ่อ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน จงรู้ว่าเด็กๆจะได้รับการปกป้องทุกอย่างที่คุณคิดและตัดสินใจ ทุกอย่างสำคัญต่ออนาคตและการเปลี่ยนแปลงนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและคนที่คุณรักค่ะ บางท่านอาจจะเจอความรักที่เป็น เด็กกว่าหรือว่าคนที่เขารักเด็กเข้ามาได้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามแม่หมอมองว่า น่าจะชัดในเรื่องของการเดินทางหรือว่าสิ่งดีๆที่เข้ามา ส่วนเรื่องของหัวใจอะค่ะก็ก็จะตามมาด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าใช้เวลาของคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดด้วยค่ะ ขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะ